คันนี้สุดเท่าไหร่คันนี้สุดเท่าไหร่
วิ่งสุดตอนนั้นก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ หมายหมายถึงความเร็ว
สี่ร้อยห้าสิบ
ใจอ่ะสี่ร้อยห้าสิบความเร็ว ความเร็วยี่
รถน้องเท่าไหร่นะ
ลูกเก้าเก้าชักเก้าแปด
ลูกเก้าเก้าชักเก้าแปดทุกคน โอ้มี Demon มี R15 มี Demon R15 เอ็ม เอส เอ็กซ์ อันนี้อันนี้ออกจากโชว์รูมที่ไหนฮะ ออกจากโชว์รูมที่ไหนฮะ
อ๋อ
ถังแห้งไทยแลนด์ครับ
ถังแห้งไทยแลนด์ไปไปไป
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับผมกับการระเบิดอีกแล้วนะครับผม นะครับผมทุกคนก็วันนี้นะเราก็จะไป มิทติ้งกลุ่มเราเองนะผมทุกคนก็เท่าที่ทุกคนดูช่องผมมานะครับก็จะรู้ว่าเออผมมีแก๊งของผมเป็นแบบว่าแก๊งผมเองอ่ะเออแก๊งรถที่แบบว่าเจอกันแบบคุยเรื่องรถแล้วแบบว่าตั้งแต่เรียนอ่ะเป็นรุ่นน้องรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนผมรวมๆกันอ่ะก็ที่ทำให้ผมมี YouTube ทุกวันนี้ก็มีก็เพราะพวกน้องพวกเพื่อนๆด้วยนะผมที่มีกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะไปมิทติ้งที่จุดใหม่นะก็แบบวันนี้ก็มาหลายคนเลยก็คือแก๊งผมหมดเลยเอาง่ายๆนะไม่รู้ว่าเขาจะหมั่นไส้กูหรือเปล่าทุกคน ไปโอ้โหความรู้สึกของท่อใหม่นี่มันดีจริงๆเลยว่ะจริงๆแหละแล้วก็ผมไปใส่ปั๊มของ อาร์ ซี บี นะจากคลิปที่แล้วที่ผมไปใส่ปั๊มนะผมแบบว่าเนี่ยคลัตช์มันนิ่มมากเลยดูนะเนี่ยคลัตช์มันนิ่มมากเลยทุกคนมันแบบ โอ้ very good อะแล้วแบบผมชอบตู้ปลาที่เขาเรียกว่าปั๊มตู้ปลามันมีอะไรให้มองดีมันเป็นใสๆแล้วแบบทรงมันสวยอะของ อาร์ ซี บี นะก็ไปจัดกันได้ที่ร้าน Hunter Speed อยู่แถวร่มเกล้าเอออยู่แถวร่มเกล้า search เอาก็ได้ในเพจอะร่มเกล้าเออ Hunter Speed แค่นั้นแหละทุกคน ไปแล้วก็ไปรีบไปหาพวกเพื่อนๆน้องๆกันดีกว่าซึ่งตรงนี้กูจำได้มีลูกก็น่าโดดแป๊บเออนะทุกคนก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมที่ถาม คิว แอนด์ เอ เข้ามาซึ่งตอนนี้ก็อยากจะให้ถามอีกนะอยากได้เยอะๆนะคำถามก็สำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับชีวิตผมหรือแบบว่าทุกอย่างเกี่ยวกับผมมาที่อยากจะถามที่ทุกคนอยากถามผมอ่ะก็อย่าลืมแฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ มาทุกคน คิว แอนด์ เอ แล้วก็ถามตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวจะทำคลิปถามนะทุกคนก็รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะมี คิว แอนด์ เอ มาเร็วๆนี้แหละทุกคนโอเคปะใครเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากหารถรีวิวอ่ะทุกคนคือผมว่าอยากรีวิวรถคือไม่ได้รีวิวรถนานมากไม่รู้จะรีวิวรีวิวรถคันไหนดีเออก็เลยแบบว่าใครที่มีลงมีรถที่แบบว่าอยากจะแนะนำหรือว่านัดคิวอย่างเงี้ยก็อยากออกสื่อก็ inbox มาในแฟนเพจ กำระเบิดนะ GUM BOMB.G ได้นะทุกคน ไปซิงเลยเว้ยก็นั่นแหละครับผมอุ้ยเคเคพีเค เร็วอ่ะ คือหลังจากที่ผมใส่ท่อใหม่มาผมรู้สึกว่าแม่งวิ่งโคตรออกเลยเว้ยออกกับเรียววินอีกอะสงสัยเรียววินมันน่าจะกับตัวประมาณสามร้อยมั้งสามร้อย up ผมแนะนำเลยอันนี้จริงนะผมรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะมากนี่ผมใช้ท่อเออ Akrapovic ทรง shorty อะทุกคน แต่มุมกล้องอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะเพื่อนๆตรงบ้างเอียงบ้างก็ต้องขออภัยนะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่พยายามจัดให้มันดีที่สุดอะซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกตัวเองดำขึ้นมากเลยแบบว่าขับรถตากแดดอย่างเงี้ยไม่ใส่แขนยาว นั่นแหละเพื่อนๆ ปะ กระจกผมก็ไม่มีหายไปข้างนึงยังไม่ทำอะไรเลยทุกคนคิดดูดิอันนี้ก็อัดมาเพราะว่าเรารวมตัวกันเยอะมากครับเพราะไอ้จำครั้งที่ผมไอ้นี่ได้ป่ะเออ R สิบห้า ได้ป่ะที่ผมเคยแบบว่าลองขับ R สิบห้า เออสองพันยี่สิบอะของเพื่อนผมอะ คืออันนั้นอะอันนั้นเยอะแล้วนะอันนี้น่าจะเยอะกว่าแต่ก็เยอะกว่าไม่เยอะไม่นิดนึงอะเยอะกว่านิดนึงนะทุกคนก็มีคนมาใหม่มีรุ่นน้องรุ่นน้องที่รู้จักกันก็พามานะเพราะผมรถเออกลุ่มผมไม่ได้เหยียดซีซีไม่จำกัดซีซีนะขับซีซีไหนก็มาร่วมได้นะผมทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันเขาจะด่าคุณหรือเปล่าเดี๋ยวกูรวมรวมกลุ่มเหมือนทุกคนนะทุกคนปะก็อย่าลืมนะ คิว แอนด์ เอ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ มาเลยนะทุกคนถามมาเยอะๆนะเพื่อนๆจะได้รวบรวมคำตอบมาผมอยากทำมานานแล้ว คิว แอนด์ เอ อยากตอบคำถามแบบแฟนคลับผมบ้างอะ ปะกูออกที่จริงออกทางนี้ไม่ได้เนี่ยมันอันตรายแต่ก็โล่งกูก็ออกแล้วกัน อะไรอย่างนี้เร็วไหมกูว่ากูขับเร็วมากนะแป๊บเดียวถึงแล้วตอนนี้ผมก็ไปเอาใบขับขี่มาคือแบบเอาจริงนะผมก็เริ่มที่อยากอยากอยากจะขับรถใหญ่บ้างนะทุกคนอาจจะมีคลิปแบบว่าขับรถใหญ่บ้างนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบผมไม่ได้เป็นคนที่จะชอบแค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวผมชอบรถยนต์ด้วยนะผมชอบแบบศึกษาชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วอะเออรถพวกนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอะผู้ชายมันก็มีหลายอย่างนะไม่บ้ารถบ้าเกมบ้าคอมบ้าผู้หญิงนะอะไรอย่างงี้ก็เยอะแยะไปนะผมทุกคน แต่ผมว่าชอบบ้ารถแล้วก็บ้าแต่งรถด้วย <laughs> คือแบบมันเวลาแต่งแล้วมันความสุขเรา มันเห็นแล้วแบบว่ามันสบายตา ก็เลยแบบว่าอะไรที่มีความสุขก็ทำไปทุกคน ถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะอะไรเงี้ย ก็คิดในแง่นี้นะครับผม บางคนถามว่าเออเนี่ยอยากออกรถอยาก ทำนู่นทำนี่ออกรถอายุเท่านี้ได้ไหมผมจะบอกไว้ก่อนนะรถนะครับผมถ้าเป็นมอไซค์นะผมว่ายี่สิบว่ะยี่สิบ ยี่สิบปีหรือสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยผมไม่แน่ใจทุกคนอายุนะแต่ถ้าเกิดเป็น ยุคผมก็ตอนที่ผมออกคันนี้ผมตอนนั้นผมสิบเจ็ดเออผมก็ใช้เป็นชื่อพ่อนะแต่เงินดาวผมไปทำงาน ทำงานหาเงินบรรดาวเองนะทุกคนก็เลยแบบ เออใช้เป็นชื่อพ่อนะครับผม แต่ผมอันนี้ผมเหลืออีกกี่งวดว่าผมเหลืออีกประมาณห้าหกงวดนะจำไม่ได้แล้วประมาณนี้แหละห้าหกงวดนี่แหละก็หมดแล้วนะทุกคนคันนี้นะผ่อนหมดแล้วก็ได้เล่มเขียวนะทุกคนก็มาจะกลายเป็นรถของเราเป็นที่เป็นปฏิญาณเลยนะครับผมเอาจริงที่จริงตอนนี้มันก็ไม่ใช่รถของผมหรอกนะตอนนี้อันนี้มันไม่ใช่รถของผมเป็นรถของไฟแนนซ์เออเพราะว่าไฟแนนซ์เป็นคนจดทะเบียนอะไรสักอย่างนี่แหละกูก็จำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ดูพูดมากจังวะแดดก็ค่อนข้างร้อนเหมือนจะแบบว่าเหมือนเพื่อนโจ R สิบห้า เราก็น่าจะกำลังไปถึงนะน่าจะถึงแล้วแหละเออ กูขับมาโรงเรียนอีกแล้วเฮียเอาจริงโรงเรียนผมผ่านเฮ้ยเฮ้ยผมผ่านบ่อยมากนะแบบว่าไม่เออก็ก็ก็บ่อยอ่ะค่อนข้างบ่อยอ่ะทำไมถึงบ่อยเพราะว่าผมต้องใช้ผมผ่านทางนี้บ่อยเพราะมันมันเป็นจุดมันเป็นจุดรวมใหม่ทุกคนก็เลยต้องผ่านบ่อยมั้งอะไรประมาณนี้คิดถึงมัธยมเนาะที่จริงก็ไม่อยากรีบจบหรอก <laughs> อยากแบบอยู่มัธยมต่อมันแบบว่ามันคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะทุกคนแบบว่าขับรถมาโรงเรียนขับรถธงชาติตอนเช้าเรียนตั้งแต่เช้ายันกี่โมงวะยันบ่ายโมงเงี้ยบ่ายสองบ่ายสามเงี้ยคิดถึงว่าคือแบบมันเป็นอะไรที่คิดถึงนะเป็น feel ที่แบบว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่นะชีวิตมันก็ต้องแบบผ่านกันทุกคนแหละเนาะ หยุดเคหยุดเคทำไมกูดูกูดูซิกแซกเก่งแต่ว่าจริงๆอย่าไปทำนะเดี๋ยวเรื่องล้มได้อันนี้ทำ act เฉยๆทุกคนขับรถอย่างมีสตินะผมพูดแล้วนะว่าขับรถอย่างมีสตินะทุกคนคือแบบหลังจากที่เสียค่า fairing ไปคือโคตรเจ็บอ่ะแบบเจ็บจี๊ดแหละอันนี้ก็ขับไป มิตติ้งก่อนโอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้สถานการณ์มันค่อนข้างแบบว่าตึงเครียดพอสมควรมันอึมครึมมาทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยถึงแล้วเนี่ยปั๊มใหม่ที่ผมบอกที่จริงอะเราเราจะเจอกันปั๊มเชลใช่ไหมแต่ที่จริงอะเรา เราเราเรา เอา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 กูเปิดไฟเลี้ยวอื้อหือมึงนี่ก็มาแทรกมันมองไม่เห็นไงวะ มาปง ไอ้เฮียเอ้ยแม่งเมื่อกี้กูเปิดไฟเลี้ยวแม่งยังจะแทรกอีกเวฟบะลุงอ่ะกูเปิดไฟเลี้ยวไงกูคือจะเข้าจะเข้าจะเข้านี่จะเข้าปั๊มใช่ป่ะเปิดไฟเลี้ยวนะ เออ
สองคันตาม
อืมไอ้เหี้ยขับตามกูมาเลยนี่หว่า
เสียงพ่อดังอะ
นัดกันมาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่นัดนะขับกูขับมาก่อนเลย เฮ้ย
กูถามกูถามกูล้างรถเมื่อวานนะเออไม่ได้ล้าง
เหรอ นะ
นี่จะไปจอดหา
มิทติ้งนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปมุมกล้องปกติดีกว่าเนาะ
A few moments later.
ไอ้เจ๊แม่งตีนด้วยว่ะเฮีย
มึงมึงมึงทำอะไรเนี่ยเอาพลาสติกหุ้มมาอ่ะ
รถออกใหม่ออกศูนย์ออก
รถออกศูนย์เหรอ
เปล่า
เย้
เฮ้ยดับเครื่อง
อันนี้ออกศูนย์ที่ไหนฮะ
ออกศูนย์จากบ้าน
จากบ้าน
รถออกใหม่
จากบ้าน
ไม่สำนักถังแห้ง
ใช่สำนักถังแห้งออกใหม่ครับ
อ๋อกูนึกว่ามึงจะเอาท่อท่อแป๊บมาใส่
ผมถามอย่างหนึ่งตอนพี่เข้าเกียร์พี่ไม่ร้อนมั้งเหรอ
ไม่ร้อนครับ
ใจมันรักอยู่แล้วมันไม่หลอกคำว่า
แต่อย่าไปขับนะ อย่าไปขับนะ
ระวังหาเกียร์ว่างไม่เจอนะ
เออ เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีสองไมล์แล้วเหรอสองเดือนไมล์แล้วเหรอเย็ดเค ใช้ได้จริงไหมล่ะ
จะได้ดิ
ไม่เอไม่อันนั้นพอดีผมไปซัดจนหมดรอบจนมันเออ
อ้าว เจอแล้วมันก็เลยหมุนหมุนใช่ไหม
แล้วแล้วไม่นี่พี่
อันนี้มันตีกลับขึ้นไปขึ้นลงเงี้ย
เย้รถมันแรงจัดไง
ทะลุสองเก้าเก้า
ไม่ไม่คำนวณความเร็วไม่ได้ผมว่า
มันรอบทะลุ
เฮ้ยถอดสายนี่ออกดิเฮีย
ไม่ต้องใช้สายเนี่ยเอาออกเลย
ไม่ต้องใช้
อันนั้นสายไม้ใช้ได้อยู่ไหมอ่ะ
กูไหวถอดออก
เฉยๆตอนนั้นนะประมาณหกสิบ
อ๋อไม่
แค่แค่สตาร์ทนะพี่
แค่สตาร์ทหกสิบขนาด
โคตรแรงไงก๊อฟ
มึงแค่สตาร์ทหกสิบเลยเหรอ
อ้าวเมื่อกี้ผมเห็นไอ้จี
เฮียไม่เข้าเข้าเกียร์ทีไม่ยกล้อเหรอมึง ไอ้เหี้ย
เข้าเข้าเกียร์ทีไปร้อยยี่แล้ว
มึงนี่มันจริงๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ร้อยหกเลยนะเว้ยก๊อฟ
โอ้ยนี่เวฟ
เนี่ยเจอเจอเจอรถนั้นได้เจอรถนั้น
เฮ้ย นี่ไงลมเก้าเบาะ
ซิมบับเว
ซิมบับเว
ห้าสามลาซาด้า
ก็ เฮ้ยกูว่ากูรออีกคนนึงนะนานจังวะ
ห้าสามลาซาด้า
โอเค ใส่ลายทหารมาด้วย
วีโฟ
ใส่ไฟมา
ใส่ทหารมาโอเค
นี่ครับ
ใส่ไม่ใส่ใส่ขายาวลู่ลมใช่ไหม
ตอนนี้ก็พบกับ วี โฟ นะฮะ
นะ ตอนนี้ก็พบกับดูคติ วี โฟ
นี่
ปีกอยู่ไหนอ่ะ ปีกถอดแล้ว
วิ่งอ่ะวิ่ง
เป็นเป็น วี โฟ
นี่นะก็ให้พวกน้องๆไปทุกคนแจกๆกัน
เนี่ยนะ
แจกต่อเลย
ใช่โอ้มี Demon มี R สิบห้า มี Demon R สิบห้า เอ็ม เอส เอ็กซ์
เนี่ยเนี่ยน้องรอซื้ออยู่จริง
ลูกรถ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 น้องเท่าไหร่นะ
ลูกเก้าเก้าชักเก้าแปด
ลูกเก้าเก้าชักเก้าแปดทุกคนเวฟร้อยยี่สิบห้าจำไว้นะลูกเก้าเก้าชักเก้าแปดนะแรงนะสตาร์ทรถเท่าไหร่นะ
สตาร์ทรถหกสิบ
แล้วเข้าเกียร์หนึ่งอ่ะ
เข้าเกียร์หนึ่งวนมาอีกรอบหนึ่ง
วนมาอีกรอบหนึ่ง
เข็มหมุนเข็มหมุนเข็มหมุนเลย
โอ้ยเฮียรถหรือเฮียแล้วเข็มนาฬิกาวะเนี่ย อันนี้อันนี้ออกจากโชว์รูมที่ไหนฮะ ออกจากโชว์รูมที่ไหนฮะ
อ๋อ ถังแห้งไทยแลนด์
ถังแห้งไทยแลนด์ โอ้ยคันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่าคันนี้สวย
แรงสุดในกลุ่ม
แรงสุดในกลุ่ม เดี๋ยวเรา โอ้โหไอ้เหี้ยเขาคงแบบ
โอ้ยเท่เสียงไม่โคตรเพราะ
ทำไมทำไมทำไมเสียงท่อมันเบาจังวะ เสียงท่อโคตรเบาเลย
เมื่อกี้อะไร
ขับขับอยู่ เอาแล้ว
ชอบชอบคันไหนชอบคันไหนชอบคันไหนให้เลือกพี่ให้เลือกเนี่ยเนี่ยมีทั้งหมดเลยนะพี่ให้เลือกเลยชอบชอบคันไหนชอบคันไหน
ชอบคันนี้ครับ
ชอบชอบคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ชอบคันเนี้ยไม่ชอบคันเนี้ย
มัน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 ไม่ใช่ครับ
แล้วคันเนี้ยแล้วคันเนี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยคันนี้ท่อใหญ่เลย ท่อเสียงพ่อพี่ จริง
ท่อใหญ่ไม่เอาชอบท่อสวยชอบของของ
ชอบสีมันปิดปาร์ใช่ไหม
ชอบเสียงแบบสีแบบไม่เหมือนใครครับ
อ๋อชอบสีไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
แล้วพวกมึงทำอะไรกันนะ
ปาดทุกคันนะ
เออนี่นะ
ไอ้เหี้ยแม่งคือมันรีบอ่ะปาดแม่งทุกคัน
นี่สวัสดีครับผมมาขี่เอ็มเอ็กซ์ครับกับน้องครับ
ผมจะเสาพี่
อ๋อ
ไม่ไม่เห็นอย่างเงี้ย นอกสนิมในสนามนะครับ
นอกสนิมในสนาม
ลูกมะพร้าวก้านมาเลย
เก้าเก้าชักเก้าแปดเธอ
อ่าคันนี้สุดเท่าไหร่คันนี้สุดเท่าไหร่
วิ่งสุดตอนนั้นก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ หมายหมายถึงความเร็ว
สี่ร้อยห้าสิบ
ใจอ่ะสี่ร้อยห้าสิบความเร็ว ความเร็วยี่
ไอ้เหี้ยใจมึงยังไม่ถึงใจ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 ขนาดรถมึงไปไม่ถึงเลย
ใจใจไปพันแล้วอ่ะแต่รถแม่งวิ่งอยู่ประมาณหกสิบแปดสิบเอง
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
มันเป็น
ไปไปแล้วใช่ไหมไปจับมือครับจับมือ
เข้าเกียร์พอดีด้วย
เอาเข้าเกียร์พอดีเข้าเกียร์พอดีด้วยอ่ะโอเคปาจับมือเรียงคนอ่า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  ไม่เอาไม่ไม่จับเราเล่นเอาเราเล่นเราเล่นเราเล่นปาจับไอ้ข้างนี้ เออ เออ ไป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  เอาแล้วเก้าเก้าชักเก้าแปดไม่ไปแล้วเหรอ
รอรอไปพร้อมกัน
อ๋อเราไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแซงให้หมดเลย
อ่ะกูรอดูนะกูรอดูเลย